สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่เอก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพี่เอนะ ในช่องทางต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอาเรื่องที่ติดตามกันเยอะมากเนี่ย จะเป็นบทความในบล็อกก่อนนะคะ ที่ทุกคนได้รู้จักกับพี่เอกัน ก็คือไม่ว่าจะเป็นบทความในบล็อกที่พี่เอได้เล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานแฮนด์เมด แล้วก็ได้ผันตัวมาขายสินค้าบน eBay นะคะ เข้ามาสู่ในโลกของ eCommerce นะคะ พี่เอก็ขอบคุณหลายๆคนเลยที่ตามอ่านแล้วเป็นแฟนคลับนะคะ เอ่อ ปัจจุบันนี้เนี่ยในส่วนของบล็อกเนี่ยก็มีคนเข้ามาอ่านนะคะ เยอะเลยก็จะประมาณอยู่ที่ เอ่อ สองหมื่น สองหมื่น กว่านะคะ สองหมื่น กว่าวิวนะ ที่ ที่ ที่เข้ามาอ่านกันนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก ก็คือว่ามี มีส่วนที่พี่เอทำอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage ที่มีคนติดตามเรื่อยๆ ซึ่ง Facebook Fanpage เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งใน Inbox ที่ทุกคนถามคำถามเข้ามา แล้วพี่เอก็จะทยอยตอบนะคะ ในคำถามที่สงสัยกัน หรือบางคนเนี่ยมีคำถาม แต่ว่าพี่เอไม่เคย เอ่อ ยังไม่ได้เขียนในบล็อก หรือยังไม่ได้ ยัง ยังไม่ได้ เอ่อ ลง YouTube หรืออะไรเนี่ย ก็ ก็เป็นคำถามใหม่ๆที่ถามเข้ามาได้ พี่เอก็จะคอยตอบคำถามให้นะคะ หรืออันไหนที่ยังไม่มีคนรู้เนี่ย พี่เอก็จะ เอ่อ ค่อยทยอยตอบใน เอ บี eBay ไม่ยากใน สาม นาทีนะ ก็คือจะอัดเป็นคลิป แล้วก็ทยอยตอบกับทุกคนนะคะ หรือแม้แต่ช่องทางในการที่ทุกคนถามคำถามพี่เอก็จะมี สอง ช่องทาง ก็คือไม่ว่าจะเป็น Inbox ใน Facebook Fanpage นะคะ หรือว่าในส่วนของ ของ ไลน์ ถามเข้ามาในทาง ไลน์ นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ ที่ให้พี่เอ อ่า เป็นที่ปรึกษาหรือขอคำปรึกษาจากพี่เอนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ก็คือช่องทางในส่วนของ YouTube ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพี่เอนะ เพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่าเราเนี่ย คือโดยปกติก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกสื่ออะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย รู้สึกเป็น เป็นกระแส เป็น เป็น รู้ รู้สึกว่าทุกคนสนใจอ่ะ รู้สึกทุกคนสนใจติดตาม ไม่พอนะ มีการแบบติดตาม Subscribe ใช่ไหม ใน ใน YouTube Channel ของพี่เอ ว่าแบบ เออ ชอบนะ พอเวลาพี่เอลง YouTube อะไรปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็เข้ามา เข้ามาดูกัน แล้วก็บางคนน่ารักค่ะ คือเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพ แล้วก็ขอบคุณนะคะ คำ คำขอบคุณเหล่านั้นที่ส่งมาให้กับพี่เอ พี่เอรู้สึกอยากขอบคุณกลับนะคะ ว่า เออ มัน มันดีอ่ะ มันดี มันดีสำหรับพี่เอที่พี่เอรู้สึกว่า เออ การที่เราทำอะไร การที่เราได้แบ่งปันประสบการณ์ในการทำ eBay เนี่ยค่ะ ทำให้เราเรารู้ว่าเออมีคนที่เขาก็สนใจในการทำ eBay นะ อยากมีรายได้กับ eBay ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่พี่เอทำเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นแรงกระตุ้นให้กับพี่เอค่ะ ที่จะ เออจัดสรรเวลาในการที่จะเอาเรื่องราวต่างๆ หรือความรู้ต่างๆเนี่ยถ่ายทอดลงไปในแต่ละคลิปละคลิปละคลิปด้วยความด้วยความแบบเอออยากให้อ่ะนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันส่งผลกับพี่เอมากๆนั่นก็คือว่า มันเยอะมากเลยค่ะที่ทุกคนเนี่ยอยากเข้ามาเรียน eBay กับพี่เอ ก็ขอบคุณค่ะ ฉะนั้นการสอน eBay ของพี่เอเนี่ยมันก็เลยเป็นการสอนจากประสบการณ์ของพี่เอ ในการทำ eBay นะคะ เป็นประสบการณ์ตรงที่เราลองผิดลองถูกกับมัน เรียนรู้กับมัน แล้วก็ลงมือทำกับมัน เราลงขายสินค้าแบบนี้ เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราขายแบบนี้ ลูกค้าเอ่อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราขายลูกค้าคนอเมริกานะ ลูกค้าเขาน่ารักจังเลย หรือ หรือสินค้าเราต้องตอบโจทย์ลูกค้าแบบไหน ฉะนั้นประสบการณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเออมันควรจะพัฒนาตัวเองไปแบบไหน ร้านเราควรจะเป็นทิศทางยังไง กระแสในแต่ละปีที่เราขายสินค้าออนไลน์ eCommerce เนี่ย มันเป็นรูปแบบไหน ลักษณะแบบไหนนะคะ ฉะนั้นเอ่อคอร์สออนไลน์เนี่ย พี่เอเนี่ยจึงได้ทำคอร์สคอร์สหนึ่งมาก็คือคอร์สเรียน eBay นะคะ ออนไลน์จากที่บ้าน คอร์สนี้เนี่ยมันเป็นความตั้งใจ ตั้งใจมากๆกับพี่เอเลยก็คือว่า จุดประสงค์ของพี่เอในการ เอ่อในการสอน eBay นะคะ นั่นก็คือ พี่เออยาก อยากเห็นคนที่เขาอยากทำ eBay อ่ะประสบความสำเร็จใน eBay มีรายได้กับ eBay คือ คือพี่เอรัก eBay มากค่ะ แล้วก็ขอบคุณ eBay ที่พี่เอมีวันนี้เพราะ eBay นะ ฉะนั้นความที่เรามีวันนี้เพราะ eBay ได้น่ะ ก็เลยขออยากที่จะตอบแทน eBay กลับไปนั่นก็คือว่า บทความในบล็อก ใน YouTube ใน Facebook ใน website สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่เอให้ฟรี ให้ความรู้แบบฟรีๆ หรือแม้แต่ YouTube เป็นความรู้ฟรีๆ ที่ให้กับทุกคนฟรีๆเลย ฉะนั้นพี่เออยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นในการทำ eBay เนี่ยอย่างถูกต้อง เดิน เดิน เดินในทางของ eBay อย่างถูกต้อง โดยที่ยังไม่ได้เสียสตางค์อะไรเลย แต่ถ้าเกิดทุกคนคิดว่ามีงบหน่อย แล้วอยากรู้เทคนิคในการทำ Data mining อยากรู้ว่าเราจะขายอะไร อยากรู้ว่าความต้องการของตลาดใน eBay เนี่ยต้องการอะไร พี่เอก็เลยนำความรู้ที่พี่เอมีเนี่ยบวกกับประสบการณ์ของพี่เอเนี่ยใส่ลงไปในคอร์สออนไลน์ ฉะนั้นคอร์สออนไลน์ของพี่เอเนี่ยมันจึงราคาที่ถูกมาก แล้วพี่เอบอกกับสกิลเลนไว้เลยว่าพี่เอจะไม่มีกำหนดระยะเวลาวันหมดอายุ ฉะนั้นคนที่ซื้อคอร์สออนไลน์ของพี่เอแล้ว แล้วดูออนไลน์อยู่ที่บ้านจังหวัดไหนก็ได้ในประเทศไทย คือคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองไทยนะ หรือ มีบางคนน่ารักอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ อยู่ที่อเมริกานะ ก็ดูคอร์สออนไลน์ของพี่เออยู่ ฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยที่ดูแล้วก็ศึกษาเรื่องราวตรงนี้ไปไม่มีวันหมดอายุนะคะ ดูเทคนิควิธีการในการทำ Data mining เมื่อเราดูเสร็จเราทำไงต่อ เราก็ลงมือทำค่ะ เมื่อเราลงมือทำเราเจอสินค้าแล้ว แล้วยังไงต่อเราก็ลงขายสิคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Auction นะ หรือ Buy Now เราลงขายเลยค่ะ พอเราลงขายปุ๊บเราจะมีประสบการณ์นะ มากขึ้นนะคะ เมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นเนี่ยแหละ เราก็จะเก่งขึ้น เมื่อเก่งขึ้นเราจะเริ่มรู้แล้วแหละว่าร้านของเราเนี่ยจะเป็นทิศทางแบบไหน ร้านของเราเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวของเราเอง ความถนัดความชอบของเราเลยค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็จะติดตามเรา เขาก็จะสนใจเรา เขาก็จะซื้อสินค้าของเรา ถ้าเราบริการที่ดี ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในการทำธุรกิจ eCommerce เนี่ย เพจถ่ายทอดหมดแล้วในคอร์สออนไลน์ ฉะนั้นสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นในการทำธุรกิจ eBay นะคะ ในการทำธุรกิจอย่างถูกต้อง พี่เอแนะนำเลย ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ ก็สามารถลงซื้อคอร์สออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วพี่เอมีโปรโมชั่นให้นั่นก็คือไม่ใช่แค่ว่าซื้อคอร์สออนไลน์ไปแล้วจบคือจบไม่ใช่นะ พี่เอ พี่เอมีโปรโมชั่นพิเศษกับทุกคนค่ะ นั่นก็คือว่า เอ่อ ใครซื้อคอร์สออนไลน์ของพี่เอในเดือนไหน เช่น สมมุติว่าถ้าเกิดเราซื้อคอร์สออนไลน์ในเดือนมีนาใช่ไหม ทุกคนก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าเรียน eBay อีก แปด ชั่วโมงนะ อีก แปด ชั่วโมง ในเดือนถัดไปของสัปดาห์แรกเสาร์แรกของเดือนถัดไปนะคะ แต่เงื่อนไขมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณซื้อเดือนไหน คุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการเรียนในเดือนถัดไป แต่สิทธิ์นี้จะหมดอายุถ้าคุณไม่ติดต่อกลับมาหาพี่เอนะ หมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อคอร์สออนไลน์วันไหนก็แล้วแต่เนี่ย ซื้อคอร์สออนไลน์เสร็จเรียบร้อย แล้วคุณคิดแล้วแหละว่าอยากจะมาเจอพี่เอ อยากจะมาถามคำถาม อยากจะมาเรียนกับพี่เอเพิ่มเติมอีก แปด ชั่วโมงฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พี่เอแนะนำว่าเมื่อซื้อคอร์สเสร็จก็รีบโทรแจ้งกับพี่เอนิดนึงว่าซื้อคอร์สออนไลน์วันไหนนะ ชื่อนามสกุลจริงอะไร อีเมล address อะไร เบอร์โทรติดต่ออะไร และต้องการเข้าเรียนฟรี แปด ชั่วโมงวันไหนนะคะ ฉะนั้นพี่เออยากให้คอร์สออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเดินในทางของ eBay อย่างถูกต้องนะคะพี่เอยินดีที่จะเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนให้คำปรึกษาในการทำธุรกิจบน eBay อย่างถูกต้องในตลอดเส้นทางที่ทุกคนลงมือทำนะ ฉะนั้นทุกคำถามมีคำตอบค่ะ อีเบย์ ไม่ง่ายและไม่ยากเกินความสามารถของเรา หากเราตั้งใจจริงจะประสบความสำเร็จและมีรายได้กับ อีเบย์ จากที่บ้านของเราค่ะ อีเบย์ ง่ายๆจากที่บ้านนะ ลงมือทำพร้อมกับการเรียนรู้ควบคู่กันไป คุณก็ประสบความสำเร็จบน อีเบย์ ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ